โอ้โหน่าจะไปไหนคะ <laughs> ตอนขึ้นมานี่ คิดหนักเลยว่า ปวดหัวเข่าเนี่ย ไปค่ะไปค่ะระวังนะคะ ดูทางด้วย
ตรงนี้หลัง
ฮะ <laughs> อุ้มไหม เดินไหม ไปกันค่ะไปกันค่ะ
ไหนน้ำตก
ไหนน้ำตก <laughs> น้ำตกต้องลงไปอีกไหมเนี่ย ยังไง ได้ยินเสียงน้ำแล้วเห็นไหม หายสู้ไหมลูก อะไรนะ โอ้โหดูหินดิดูหิน เห็นรูปร่างหน้าตาแปลกๆเลยลูก เอาเดินเอง ไปกันค่ะไปกันค่ะ โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกเหรอลูก อยู่ตรงไหนคะ เอาเดินไปดูไหม ไปดูค่ะ พอขึ้นมาในไก่หายเลย
ไม่อยากเอาก็เอาเถอะปลาไก่จริง
<laughs> ว้า นี่อะไรนะอันนี้น้ำตกเฒ่าโต้
ซื้อแล้ว
น้ำตกเฒ่าโต้
เข้าโต้มินอุ้มให้หน่อย
เห็นไหมโอ้โหไม่
มินจะอุ้มทำไมทำไมไม่ให้หนูเดินล่ะลูก
มันชันอ่ะ
มันบอกว่ามินอุ้มให้หน่อย
เมนอุ้มให้หน่อย ว้าย ดูสิดูสิดูสิ มีโขดหินมีอ่างน้ำด้วย เป็นน้ำตกชั้นเล็กๆเนาะ แต่ว่าน้ำก็ไม่ได้เยอะแต่ก็พอมีให้เล่นเนาะ ก็ยังได้ธรรมชาติเนาะ น้ำตกพลิ้ว วังก้านเหลือนไปหาแม่รอบหน้าค่อยไปแวะ ไปไหนลูกไปไหน นี่มาถ่ายรูปตรงนี้ไหม ถ่ายรูปตรงนี้ไหม นี่ไงน้ำตกน้ำตก มีนิดเดียวเอง <laughs>
นี่นะเขาเล่นยังไง เด็กๆเนี่ย
มาถ่ายรูปตรงนี้มา อ๋อ เห็นเด็กๆก็ไปเล่นตรงนู้นข้างบนนู้น อยู่นู่นมีอีกไหม อยากลงไปเหรอ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอาแค่นี้แหละเนาะ เอาลูกเนาะ
นี่มานั่งนี่แม่จะเอาอะไรให้กิน
มานั่งกินลูกชิ้นหน่อยมา
นั่งตรงนี้
โอ้ อ้าวหันมา มิ้นหันมา มิ้นซ่อนขา <laughs> อันนี้นะคะได้ค่ะ1 2ค่ะ แล้วจ้า ยืนกับมิ้นไหม น้ำตกไม่น้ำไม่เยอะ ยังไงลูกดูมิ้นไปเล่นน้ำคนเดียวเลย เห็นไหมโอ้โห ไม่เอาด้าไปด้วยเลยอ่ะ
ถ้ามันน้ำเยอะนะคนก็จะมากระโดดต้นไม้ต้นนี้เลย ไม้ตัวนี้ก็ตาย
เขาก็ให้น้ำมันตกใส่บ่าใส่หลังนั่นแหละก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
ทุกคนที่มี มาลงแล้ว
ไอ้ขาอ่อนเลยลูก
ยังไม่มี
<laughs> ต้องรอฝนตกอีกนิดนึง เย็นน้ำไหลเย็น บรรยากาศ ป่า แล้วดูอะไรดูประวัติเหรอโอ้โหน้ำตก กลับยังกลับยัง
โอ้ยลงมาได้นี่ลงมาแล้ว
ไปกลับกันดีกว่า <laughs> โอ้ก็เล่นอยู่ข้างบนนู้นน่ะลูก ข้างบนก็มีน้ำ เหมือนเดินขึ้นเขาเลยลูก มิ้นไปแล้วมิ้นไปแล้ว ตามมิ้นไปเร็วๆโอ้
แม่ถอยให้นะ
ไปเดิน เดินไปเลยค่ะ เก่งมากเลย โอ้โหทำไมชันอย่างนี้
ไป สู้
สู้สู้ กำลังเอากำลังใจใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ทำใจอยู่ใช่ไหมเดินเนี่ย เดินเนี่ยเอาเอีย ปล่อยพลังเลยเอีย มันไม่ลื่นหรอกลูกเดินไปเลย เดินเลยลูกเดินเลย
ใจมันไกล อยากไปก็รอก่อน เออ คนพ่อไม่ได้ตาบอด ไปลงไปเห็นไป
ไป ถนนอยู่ใกล้น้ำ อยู่ใกล้ถนนเลย จังหวัดหนองบัวจะขึ้นไป อุดรธานี เดี๋ยวเราไปต่อลูก ทำไมขึ้นมาแค่นี้เหนื่อยจังวะ เหนียว
อะไรล่ะ
ขึ้นไปอีกไปซื้อลูกชิ้นกินอีก
ไม่ได้
<laughs> ไม่เหนื่อยไหม ไม่ค่อยๆเดินไปนะ
มันจับน้องให้แล้วดูยิ่ง มีแต่เลือกทาง เลือกทางใดทางหนึ่งลูก
เลือกทางหนึ่งลูก โหมินอุ้มไปแล้ว
แม่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
ไปกัน
โอ้มือดำไม่จับหรอก น้ำไหมล่ะท้วงทำไมเช็ดเลย
เดี๋ยวเข้าไปเช็ดบนรถ โอ้โหอุ้มไม่ได้หรอกต้องเดินแล้ว
นั่งจะอุ้ม
เอาให้มิ้นอุ้มไปเลยไป มิ้นแข็งแรงไปเลย <laughs>
มันไม่เหยียบ
โอ้โหถึกใจครับ มีคนช่วยนี่ ทำไมไม่เดินเอง หันมาสิ สามเอาหันมาใหม่ หนึ่งสอง <laughs> ไหวไหมแม่ ไหวไหมเจ้า โอ้โห ถึงบ้านท้องแข็งพอดี น้ำไม่เยอะเหรอครับ น้ำมีพอไหล เลยเนินเนี่ยไหมครับ ไฮค่ะ โอ้ชมวิว ไปชมวิวกันปะ ใส่หมวกด้วยลูก มิ้นใส่ให้หน่อย ไปชมวิว โอเคไปเดิน ด้วย <laughs> โอ้ย ไปเดินตามมิ้นไป เดินตามมิ้นไป <laughs> นี่จุดชมวิว น้ำตกเฒ่าโต้ ใช่ไหมลูก ไปยืนหามิ้นน่ะไปกับมิ้นน่ะ ไปยืนอยู่มุมนั้นเลย ไปเลย ถ่ายรูปแป๊บเดียว มีวัดด้วย ไป เร็วๆร้อน ตรงกลางค่ะ1 2ไม่ตกหรอก1 2 action 1 2 action